สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆเชลซีก็มีเซ็นสัญญาผู้เล่นดาวรุ่งอนาคตไกลเข้ามาร่วมทีมอยู่1คน เดี๋ยวเป็นใครมาติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะฮะรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมามีกิจกรรมแน่นอนนะฮะสำหรับการดูฟุตบอล on ground สนุกสนานแน่นะครับใครที่เป็นแฟนเชลซีอยากไปเชียร์ร่วมกันก็ติดตามได้อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของ Leo Thailand ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้ข่าวถือว่าอยู่ดีมาเฉยแล้วก็ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ชื่อดังมากแต่ก็ถือเป็นเด็ก wonderkid คนหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเป็น Here We Go ครับ มีรายงานว่าเดเยเนอร์ ออโดเยสครับเตรียมย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับโดยเชลซีบรรลุข้อตกลงได้ในวันนี้สำหรับการคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 16 ปีที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์ของสโมสร ทางอินเดเพนเดนเต้เดวัลเล่ครับตอบรับเงื่อนไขของสโมสรแล้วทางเชลซีมีการชิงตัวดาวรุ่งรายนี้ก่อน 3 สโมสรยุโรปชั้นนำที่กำลังจับตามองอยู่โดยแนวรับชาวเอกวาดอร์จะย้ายมาร่วมทีมในเดือนมกราคมปี 2028 นะครับโอ้โหปี 2028 เลยนะแต่คนนี้ ใครที่เล่นฟุตบอลเมเนเจอร์อาจจะเคยเห็นนะครับเดเยเนอร์ออโดเยสนะครับก็อยู่ดีก็เซ็นเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะขณะที่สกายสปอร์ตครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมดึงตัวอักเซลดิซาซี่กลับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งครับเนื่องจากทีมกำลังเจอปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมีอาการบาดเจ็บนะครับก็มีภาพก่อนหน้านี้หลุดเรื่องของการซ้อมมาแล้วก็ดูแล้วเดาไม่ยากว่าอาจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะครับ ขณะเดียวกันฟุตบอลลอนดอนก็รายงานเหมือนกันครับบอกว่าเชลซีกำลังวางแผนที่จะเรียกตัวอักเซลดิซาซี่กลับเข้าสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งเจ้าตัวได้สร้างความประทับใจกับทีมงานเบื้องหลังในฤดูกาลนี้ ขณะที่แมตต์ลอครับ ออกมาอัปเดตเรื่องสปอนเซอร์คาดอกของเชลซีครับเขาบอกตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับมันควรเสร็จไปได้ตั้งนานแล้วซึ่งน่าอายจริงๆนะครับโอ้โหก็ โดนแมตต์ลอสับเลยนะเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้แมตต์ลอพูดถึงข่าวโรดิโก้เชลซีครับเขาบอกผมมองไม่เห็นโลกไหนเลยที่โรดิโก้จะเป็นตัวเลือกที่เชลซีสนใจทั้งเรื่องค่าเหนื่อยตำแหน่งรวมถึงช่วงหลังบนเส้นทางอาชีพของเขา รวมถึงนักเตะที่เชลซีลงทุนไปแล้วในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันผมไม่เห็นภาพเลยจริงๆนอกจากนี้แมตต์ลอก็พูดถึงเอนดริกบ้างนะครับเขาบอกผมเห็นข่าวลือพวกนั้นแต่ผมได้รับการบอกมาว่าให้เมินข่าวลือพวกนั้นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเอนดริกทั้งโรดิโก้กับเชลซี สื่อ tier 1บอกว่าไม่มีความเป็นไปได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับเบนจาคอบรายงานบอกว่าเอตตาเอยองครับกองหน้าของเลบันเต้กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใน Premier League อาร์เซนอลแมนยูและเชลซีเนี่ยต่างได้ส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่น กองหน้าทีมชาติแคเมรูนรายนี้แล้วนะครับแต่ทั้ง3ทีมยังไม่มีทีมใดที่เดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในตอนนี้ ขณะเดียวกันนะครับเอสเตวาวิลเลียนออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงการสอบใบขับขี่นะครับเขาบอกตอนนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่ที่ซาโปโลกับทีมชาติทุกอย่างยุ่งมากและผมมีเวลาแค่นิดเดียวก่อนจะกลับมาที่แคมป์เลยจำเป็นต้องไปทำใบขับขี่ในบราซิลผมขอเวลาคาร์โลเชลติให้ไปสอบใบขับขี่ผมถามเขาว่าเขาจะให้ผมไปไหมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปสอบครับและพอกลับมาเชลติกลับมายืนรอผมอยู่ที่หน้าประตูแค่เพื่อถามว่าผมสอบผ่านไหมผมก็บอกว่าครับท่านผมผ่านครับ จากนั้นตอนกินข้าวกลางวันกับทีมอาเชลติบอกว่าหยุดก่อนทุกคนฉันมีข่าวจะบอกเอสเตวาวิลเลียนสอบใบขับขี่ผ่านแล้วแล้วทุกคนก็หัวเราะกันใหญ่นะฮะอาเชลตินี่ก็เป็นโค้ชที่แบบเฮฮานะฮะ นอกจากนี้เอสเตวาวิลเลียนก็บอกว่าผมคิดว่าตอนที่ผมลงเล่นเกม Premier League นัดแรกเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมากการได้อยู่ใน moment นั้นเนี่ยแบบว่าน่าเหลือเชื่อนี่คือ Premier League นะครับ สิ่งที่ผมเคยดูในทีวีมาโดยตลอดและตอนนี้ผมได้ลงเล่นในเวทีนี้แล้ว ขณะที่อังเดรซานโตสพูดถึงบรรยากาศในทีมชาติบราซิลครับก็บอกเชลซีมีประวัติศาสตร์ยาวนานกับนักเตะบราซิลครับและตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากเราพยายามสนุกกับมันในทุกๆวันครับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยดีมากส่วนตัวผมมีความสุขที่ได้อยู่กับเอสเตวาลและเจ้าเปโดรเราอยู่ด้วยกันตลอดในตอนซ้อมนะครับและหลังซ้อมด้วยกันเช่นเวลาไปที่โรงแรมก่อนแข่งผมก็อยู่กับเอสเตวาลตลอดผมว่าความสัมพันธ์นี้มันสมบูรณ์แบบจริงๆขณะเดียวกันแมตต์ลอครับก็ออกมาพูดถึงไกเซโดครับเขาบอกเขาเป็นเหมือนเครื่องจักรนะครับแม้ตอนที่เขายังไม่ฟิตเต็มที่เขาก็ยังเป็นเครื่องจักรอยู่ดี ขณะที่ทรอยดีนี่ครับอดีตกองหน้าวอตฟอร์ดครับพูดถึงเชลซีที่มีแต่ดาวรุ่งนะครับเขาบอกผมมองเชลซีแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาจะลงตัวกันตอนไหนถ้าเข้าใจในสิ่งที่ผมหมายถึงนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะไปซื้อดาวรุ่งอีกในปีหน้าแล้วก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมแบบตอนนี้อีกครั้งเหมือนไบรตันเวอร์ชั่นทีมสเกลใหญ่ขึ้นกว่าเท่านั้นเอง นอกจากนี้ทรอยดีนี่ก็พูดถึงเอสเตวาลครับก็บอกเชลซีมีเด็กหนุ่มอย่างเอสเตวาลที่กำลังจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงผมจำได้ว่าตอนรายการสโมสรโลกผมได้จัดรายการกับเคลแบสัน และเขาบอกกับเราตอนนั้นเลยว่านี่คือเนย์มาร์คนต่อไปซึ่งเป็นคำพูดที่ดูยิ่งใหญ่มาก แต่เขาไม่ได้พูดแบบอวยเพราะเป็นนักเตะอเมริกาใต้เขาบอกเราตรงๆว่าเขาคือเนย์มาร์คนต่อไปจากนั้นผมก็คอยจับตาดูเขาโดยตลอดนะครับและเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาเป็นปีกระดับท็อปเพียงคนเดียวในบรรดา4หรือ5คนที่เชลซีมีในตอนนี้อันนี้เป็น ความเห็นของเอสเตวาวิลเลียนนะครับซึ่ง ก็มีรายงานครับบอกว่าทางเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะให้กับทีมชาติบราซิลนะครับในเกมที่จะพบกับเซเนกัลที่เอมิเรตสเตเดียมโดยจะเล่นกับวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกแล้วก็มาทูสคุนยานะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างที่ข่าวรายงานหรือเปล่านะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็มีรายงานว่าโครเอเชียได้ qualify ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแน่นอนนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะหลังจากอังกฤษนี่ขอโทษนะฮะชนะ7เกมรวดเลยอังกฤษ20ประตูไม่เสียเลยนะครับ ขณะที่โรมาโน่รายงานเพิ่มเติมครับบอกว่ามีสโมสร Premier League ชั้นนำเนี่ยเริ่มติดต่อเพื่อขอซื้อตัวเคนานยิลดิสแล้วนะครับเนื่องจากยังไม่มีข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสและยังมีความแตกต่างในเรื่องของค่าเหนื่อยอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะสำหรับทางด้านของยิลดิสซึ่งเชลซีเนี่ย เล็งยิลดิสมาโดยตลอดนะผมใช้คำนี้เลยแต่ว่า ต้องบอกว่ามันก็เดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเกี่ยวกับเรื่องแคนนยิลดิสแต่เชื่อว่าสุดท้ายเชลซีน่าจะถ้ามีโอกาสสบโอกาสเหมาะเชลซีก็น่าจะเซ็นสัญญากับเคนนันยิลดิสนะครับแต่ก็ทำใจไว้นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมบรรยายเซเรียอาในปีนี้ ฟอร์มก็ ธรรมดานะเอาจริงถ้าเรามีเอสเตวอลวิลเลียนนะ สำหรับผมว่าเคนนันยิลดิสถ้ามันแพงมากเกินไปก็ไม่คุ้มนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานเรื่องของเรอัลมาดริดเนี่ย นะฮะให้ความสนใจในตัวของฟลอเรนเวียตครับเขาบอกมาดริดเชื่อว่าอาจจะสามารถดึงฟอร์มของฟลอเรนเวียตที่เบอร์นาบิวได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูถ้าหากเวียตเนี่ยยังไม่สามารถเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลได้ลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินใจขายแบบขาดทุนนะฮะโดยที่เรอัลมาดริดเนี่ยวางเรื่องของเงินไว้สูงสุดที่75ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของฟลอเรนเวียตนะครับ ที่เหลือเนี่ยข่าวใหญ่ของเชลซีก็คือการเซ็นสัญญากับเด็กวัย16นี่แหละ นะฮะเดียนเนอร์ออโรเยสนะฮะอายุแค่16ปีเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมหาข่าวอื่นๆเพิ่มเติมให้ไหนๆก็ ฟังแล้วฟังให้ครบไปเลย นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์นะของนิกวอเทอร์เมเดอร์นะครับหลังจากลงเล่นกับทีมชาติเยอรมันส่วนเมมฟิสเตปายก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับในขณะที่ เนเธอร์แลนด์ก็ไม่มีกองหน้านะฮะก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับเพราะว่าข่าวซื้อขายอื่นๆก็ยังถือว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะฟลอเรนเวียตนี่ฟอร์มดีกับทีมชาติเยอรมันนะฮะเมื่อวานนี้คะแนน 7.8 เลยนะไม่รู้ทำไมเล่นกับลิเวอร์พูลไม่ได้อันนี้แปลกมากนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ